ราศีกุมเนี่ยดาวประจำตัวคือราหูครับแบบที่บอกว่า
อืม
อา
ปีหน้าราหูคือเด่น
เย
นะฮะ
อืม
อาราหูจะมีการย้าย
พอ ราหูย้ายราหูเด่นก็ชาวราศีกุมมีความโดดเด่นขึ้นนะครับในเรื่องของดาวประจำตัวส่งผลให้มีเสน่ห์นะครับมีเรื่องของความน่าสนใจนะครับในเรื่องของอาชีพการงานเนี่ยเขาก็จะไปเจออาชีพที่มั่นคงบางคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับหรือการปั้น
อืม ค่ะ อืม
branding ตัวเองเนี่ยคนเกิดราศีกุมค่อนข้างจะเป็นปีทองเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไล่แต่ละราศีไปเลย
ครับ ไปตั้งแต่
ค่ะ
มังกรนะฮะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ราศีแรกเลยมังกรเนี่ย
อืม
ค่ะ
มังกรจะอยู่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ามกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ชาวราศีมังกรดาวประจำตัวคือดาวเสาร์ครับแล้วก็ดาวเสาร์จะเป็นดาวที่เคลื่อนช้านะครับถ้า
อืม
อืม
เปรียบเทียบกับราศีอื่นสองปีครึ่งเคลื่อนทีเพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาดาวเสาร์ไม่ได้ย้ายเรือนครับ
ค่ะ
อืม
จึงทำให้คนเกิดราศีมังกรตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาสัก สองสาม ปีเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนไม่ค่อยได้พัฒนาอะไรเท่าไหร่
อืม
อ
อืม
นะครับหรือว่า
าค่ะ
มีปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้นในเรื่องของหนี้สินหรือว่าการหาเงินเนี่ยมันไม่ค่อยมีช่องทางใหม่ๆให้ขยับ
อืม
ค่ะ
ภายในปีหน้าจะเป็นปีที่ดาวเสาร์ย้ายครับ
ค่ะ
ก็จะย้ายเข้าไปในตำแหน่งของราศีมีนก็ส่งผลหนึ่งทำให้การเดินหน้าของดาวประจำตัวดีนะครับก็ทำให้เกิดความมั่นคงในเรื่องอาชีพใหม่ใหม่เกิดขึ้นได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
รวมไปถึงในเรื่องการหาเงินนะครับตรงนี้เป็นจุดเด่นของราศีมังกรครับ
อืม ค่ะ อา ค่ะ ภาพรวมค่อนข้างโอเคนะ
ค่ะ ใช่
ค่อนข้างดีฮะ
สำหรับราศีมังกรนะคะ
ๆ ค่
ครับ
ค่ะ
ะ ๆ
ต่อไปเลยค่ะ
ราศีถัดไปคือราศีกุมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ราศีกุมเนี่ยดาวประจำตัวคือราหูครับแบบที่บอกว่า
อืม
อา
ปีหน้าราหูคือเด่น
เย
นะฮะ
อืม
อาราหูจะมีการย้าย
พอ ราหูย้ายราหูเด่นก็ชาวราศีกุมมีความโดดเด่นขึ้นนะครับในเรื่องของดาวประจำตัวส่งผลให้มีเสน่ห์นะครับมีเรื่องของความน่าสนใจนะครับในเรื่องของอาชีพการงานเนี่ยเขาก็จะไปเจออาชีพที่มั่นคงบางคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับหรือการปั้น
อืม ค่ะ อืม
branding ตัวเองเนี่ยคนเกิดราศีกุมค่อนข้างจะเป็นปีทองเลยนะครับแล้วก็
อา
มีโอกาสดีในเรื่องของการเงินแต่ว่าต้องระวังนิดนึงเพราะว่าในช่วงในช่วงปีหน้าก็เป็นปีที่ดาวเสาร์ย้ายเข้าทับเรือนการเงิน
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
เสาร์คือดาวแห่งความเครียดถ้าเข้าทับเรือนไหนเครียดเรื่องนั้น
อืม
มันเลยส่งผลทำให้คนเกิดราศีกุมมีโอกาสเครียดในเรื่องการเงินครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตีความว่าหนึ่งอาจจะไปซื้อทรัพย์สินใหม่ๆเพิ่มมีการลงทุนเพิ่มนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วมันมีรายจ่ายบานปลายเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมเนี่ยเป็นหนึ่งราศีที่ต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องการใช้
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
จ่ายครับ
ค่ะ
ค่ะ สิบ
ครับ
อืม
สามกุมภาถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ
ครับ
อันนั้นราศีกุมนะ
ค่ะ ค่ะ
มาที่ราศีมีนค่ะ สิบห้า
ค่ะ
มีนาคมถึงสิบสอง
ฮะ
อืม
เมษายน
ครับราศีมีนก็เป็นตัวแทนของพี่พี่อ้อยเป็นราศีมีนด้วยนะครับคราวนี้เมื่อกี้พอเรารู้ลัคนาเราก็จะเวทไปที่ลัคนาด้วยนะ
อา ค่ะค่ะ ค่ะ อ
ค่ะ
ครับแต่ว่าราศีมีนเนี่ยจะเป็นราศีที่มีดาวเสาร์ย้ายเข้าไป
า
อืม
ทับครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือเกิดความเครียดเกิดขึ้นเพราะเสาร์เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเครียดได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพอดีว่าชาวราศีมีนเนี่ย เสาร์เป็นตำแหน่งเจ้าเรือนลาภะ
อืม
ลาภะแปลว่าโชคนะครับแปลว่าโชคลาภเพราะฉะนั้นพอมีโชคลาภย้ายเข้าไปถึงแม้ว่าเครียดแต่ว่ามันเครียดเพื่อ
อืม ค่ะ
สิ่งที่ดีกว่า
อ
อ
หรือว่ามีสิ่งใหม่ๆที่
า
า
เข้ามาอาจจะเป็นความกดดันเกิดขึ้นเรื่องของ
ค่ะ
ค่ะ
หน้าที่การงานอาจจะมีความพัฒนายิ่งใหญ่ไปอีกอะไรแบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคนเกิดราศีมีน
อืม
แต่ก็นำมามาพร้อมกับความเครียดเกิดขึ้นด้วยแบบนี้
ค่ะ
อืม
ครับ
ๆ
ค่ะ
รวมไปถึงในเรื่องของการต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยเล็กน้อย
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าแนะนำก็เหมาะกับการที่จะทำบุญนะครับในการทำอ่าเขาเรียกว่าช่วยเหลือสังคมนะครับ
ค่ะ
อืม
บุญแบบใหญ่ๆร่วมสร้างอาคารนะครับตามโรงพยาบาลก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะไปช่วยทำให้คนเกิดราศีมีนเนี่ยรอดพ้นปลอดภัยในช่วง
ค่ะ อืม
บริจาคเลือด
ปีหน้า
อืม
ได้ครับดีเลยฮะ
อานี่เป็นบริ บริจาคเลือดบ่อย
การ
โอเค
ค่ะ
บริจาคเลือดครับ
อืมค่ะ
ค่ะ นะคะ นั่นคือราศีมีน
ต่อไปค่ะ ราศีเมษค่ะ
อันนี้ราศีเมษมันเป็นดวงเมืองด้วย
ครับ
อืม
ใช่ไหมคะ
ผม ครับราศีเมษก็จะเป็นดาวประจำตัวคือดาวอังคารนะ
ค่ะ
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 ครับผมแล้วก็เป็นตัวแทนของดวงเมืองดวงโลกครับเขา
อืม
ค่ะ
ก็ระบุให้เป็นที่ราศีเมษ
อืม
คราวนี้ถ้าดูจากปีที่ผ่านมานะครับพี่อ้อย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย
ค่ะ
ราศีเมษก็จะเป็นหนึ่งในราศีที่เหมือนมีปัญหาเยอะเหมือนกันนะฮะดวงเมืองทั้งน้ำท่วมมี
อืม
อา
การเปลี่ยน
ค่ะ
นายกหรือว่าเรื่องต่างๆมันก็มีการจัดการเยอะนะครับคราวนี้พอเข้าปีปีหกแปดเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่จะต้องมีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของงานครับ
อืมอืม
ค่ะ
เพราะคนเกิดราศีเมษเหมือนจะต้องมีกลยุทธ์ใหม่ๆอาจจะมีการทำ marketing การวางแผนเรื่องของระบบเพราะว่าดาวเสาร์โคจรเข้าทับเรือนตำแหน่งเรือนวินาศเขาเรียกว่าการงานเข้าเรือนวินาศมันมีผลทำให้ต้องปรับเปลี่ยนแต่ก็ต้อง
อืม อืม
ค่ะ
ใช้กลยุทธ์เข้ามานะครับมันอาจจะมีเรื่องของการผสมผสานสิ่งต่างๆเข้าร่วมด้วยกันเพื่อให้คนราศีเมษเนี่ยมีโอกาสที่จะทำมาหากินได้ดีในปีถัดไปครับ
อา
ค่ะอืม
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจค่ะความเครียดมีไม่ได้แปลว่าพอมีความเครียดปั๊บแปลว่าไม่ดี
นะฮะ ครับ
ค่ะ
เพราะในส่วนใหญ่ความเครียด ถ้าเป็นความเครียดพอประมาณมันเป็นแรงขับแบบหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับ
อืม
ก็ตีความว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะพัฒนาในเรื่องของธุรกิจ
ค่ะ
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 นะครับบางคนอาจจะไม่เคยทำออนไลน์แล้วก็ต้องการหรือว่าทำออนไลน์แล้วแต่ว่ายังไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปีที่จะถึงอาจจะเป็นเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่ม
อืม ค่ะ
value ในเรื่องการทำงานมากขึ้น
อืม
อ
ค่ะอืม
ครับ
าค่ะ
เครียดแล้วได้เงินก็ยอมเครียด
ครับ
ก็
นะ
ฮะ
เอานะ
ก็เอาค่ะ ก็เอา
<chuckles>
จริงๆราศีแรกเนี่ยที่เป็นราศีที่ดีที่สุดต้นๆคือราศีพฤษภครับ
อืม อา
เพราะว่าราศีพฤษภก็เป็นหนึ่งในราศีที่อิทธิพลของดาวการเงินเด่นในรอบ
ค่ะ
สิบสอง ปี
อ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีพฤษภเนี่ยแนวโน้มจะมีจังหวะในเรื่องของการได้เงินเพิ่มมีรายได้
า
อืม
เพิ่มนะครับรวมไปถึงในเรื่องงานฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ดาวประจำเรื่องงานเขาคือราหูครับ
อืม
ราหูเนี่ยจะเหมาะกับยุคปัจจุบันเพราะว่าจริงๆราหูเขาแทนเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์
อา
ค่ะ
ออนไลน์ค่ะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพอราหูก็คือเลขแปดพอปีหน้าเนี่ยราหูเป็นตำแหน่งเกษตรทางโหราศาสตร์เขาเรียกได้ว่าย้ายเข้าเรือนตัวเอง
อืม ค่ะ
มันจะมีความมั่นคงเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีพฤษภเนี่ยครับได้เปรียบในเรื่องของดาวราหูอยู่แล้วนะครับก็เลยทำให้เรื่องงานค่อนข้างจะดีกว่าราศีอื่นครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พฤษภนี่คือเกิดตั้งแต่วันที่
เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่มิถุนายนครับ
อ
ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องการ
า
อืม
เงินด้วยเพราะว่า
ค่ะ
อืม
พอดาวราหูย้ายเข้าเรือนการงานแต่ว่าดาวพระพฤหัสเข้าไปส่งในเรื่องการเงินครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องของโชคลาภทางการเงินก็ทำให้หนึ่งมีเรื่องของการเงินเพิ่มบางคนอาจจะมีเรื่องของรางวัลใหญ่ถูกรางวัลหรือว่ามีโชคจากทางการเงินเข้ามานะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะอืม
ค่ะ
ก็เป็นปีที่โดดเด่นครับ
อา
ว้าว
ราศีเมถุนจะเป็นหนึ่งราศีที่โชคดีในเรื่องของการที่ดาวพระพฤหัสย้ายเข้ามาทับดวงนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นเจ้าภาพของการที่รับดาวพระพฤหัส
อืม
พระพฤหัสก็เป็น ตำแหน่งดาวที่ดี เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีมิถุนถือว่าโชคดีครับหนึ่งในเรื่องของการงานสองในเรื่องคู่บางคนมีเกณฑ์แต่งงานนะครับหรือใคื
ค่ะ อืม อ ม
อ๋อ
รที่เหมือนคบกับคู่มานานแล้ววางแผนที่จะแต่งงานปีหน้ามิถุนก็เป็นหนึ่งในราศีที่มีเกณฑ์แต่งงานนะ
ค่ะ อืม
ค่ะอืม
ครับ
ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของธุรกิจใหม่
อืม
จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจที่ต้องทำร่วมกับคนอื่นด้วยครับ
อืม
ค่ะ
ครับผมในช่วงปีที่จะถึงครับ
ค่ะ
นะ
อาก็น่าจะมีข่าวดีสำหรับราศีเมถุนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนคะ คุยอย่าง Proud เม้าท์อย่าง Pride ค่ะ ทอล์กกระทบไหล่กันในทุก ๆ สัปดาห์นะคะ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ